โอ้ย สั่งเด็กน้อยหมู่นี้เด้
บักพร้าวน้ำหอม พร้าวน้ำหอมเด้
อีหยังอันนี้
อ สิบบาทเด้อ
ฮะ ขายกับข้าวบ่
ชื่อบ่ละอ้าย
ขายกับข้าว
แม่นครับ
บักพร้าวน้ำเหม็นหรือน้ำหอมเลยนี่
น้ำหอม
มันแมนบ่มาตัวกันได้นี่
เอาบดเสื้อลองคำเบิ่งนี่น้ำหอมก็คักเด้นี่
ไอ้โดมมึงหอมบ่
จะบ้าได้ไง
<laughs>
หอม
ผู้ใดให้มาขายนี่
น้ำหอมแม่แม่
ขายหน่วยจักบาทนี่
สิบ
หน่วยละสิบ
อันนี้มีสี่หน่วยหนึ่งสองสามสี่สี่หน่วยห้าสิบเดี๋ยวบ่
บ่
บ่ได้แม่ขายหน่วยละส
ได้หน่วยละสิบสิบหน่วยิสิบ
บ
ฮะ
แม่ขายหน่วยละสิบ
หน่วยละสิบ
แม่น
เอาให้ห้าสิบ หนึ่งสองสามสี่สี่หน่วยห้าสิบบ่ได้ตีสิให้ไหม
บ่ได้
ได้ก็ยังว่าขายหน่วยละสิบ
ขายหน่วยละสิบนี่ขายหน่วยละสิบ
เอา เบิ้งเบิ้ง ที่จังไง ข้าวแก่ได้เนี่ยแก่หรืออ่อนเนี่ย
แก
<laughs> แก่
อ่อนอ่อน
แก่เนาะ
แก
เออแก่กับแก่เอาบ่ตัวดอกเว้ยหมอนี่โอ้บ่ตัวหมอนี่ว่าอ่อนตัวได้นี่ พวกนี้หน่อยนี่ แก่แล้วแก่หรืออ่อน
แก
เออแก่เด้อ เอา
สิชื่อบ่ล่ะ
ซื้ออยู่
ซื้อแน่นอนบ่
แน่นอนแน่นอนเอาเอามาเอามาเอามา
เอามาละสิบบาท
เอามาเบิดนี่ สี่หน่วยสี่หน่วยจักบาทก็
สี่หน่วยสิบ
<laughs> คิดดีๆเดี๋ยวแมงสีดา สี่หน่วยเท่าไหร่
สี่หน่วยก็สี่สิบ
สี่หน่วยสี่สิบ
แม่น
แต่สี่หน่วยห้าสิบเอา
อืม
สีเอาสำนั่น
สี่หน่วยสี่สิบ
สีเอาสำนั่นพอแม่บอกสำนั่นเป็นบ่
แม่น
เอาเอาก็เอาเอาเบิดนี้ละ แหม